กันได้จ้ะเดี๋ยว
อีลาให้เอ้ยจับมือหมานนะลูก
เคลียร์ซื้อ
จับมือหมานจับมือหมานให้มือหมานให้เอ้ยหมานเด้อให้เอ้ยหมานอ่ะ
ไอ้สิอยู่หอดสอดแจ้งเลย
เอ้ยอยู่หอสอแจ้งเนี่ยนี่มาอยู่น้ำหอสอแจ้งโอเค
ฝากติดตามช่องไอเต้ยนะ
ฝาก
เต้ยกิติไทย
เต้ยกิติไทยรถแห่เดี๋ยวเราเคลียร์ซื้อบัตรด้วยนะจ๊ะ
ค่ะ ค่ะโอเค
สวัสดีครับพี่น้องครับ พบพอกับบ่าวเตยครับวันนี้หลังจากที่ เล่นรถแห่จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม วันนี้ ถึงเวลานะครับที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ จะได้ ทำการแสดงต่อนะครับผมอ่าตอนนี้เพิ่นขายบัตรแล้วนะครับคุณ เอฟ ซี พ่อพ่อแม่แม่กำลัง หลั่งไหลเข้ามาเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยอ่อนซ้อนพี่น้องไหล สุดยอดสุดยอด พูดนะ มาแล้วมาแล้วโอ้ยพ่อแม่ สถานที่อาจจะจืดเนี่ยพี่น้อง ฝนตกครับประมาณ สี่โมงแรงสามบ่ายสามสี่โมงแรงนี่แหละ นะครับ สุดยอด ความอลังการครับหมอลำสมัยใหม่สาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์พูดนะ พาพี่น้องไปเบิ่งฟัง ระบบเสียงกำลัง sound check ครับพี่น้อง วันนี้ไลฟ์สดกลุ่มปิดครับพี่น้องเด้อ ทักทายทีมงาน บ่าวผู้ไทย <laughs> เป็นไอจื้นครับ
สองมือแล้วครับสองมือแล้ว
สองมือแล้วตี เมื่อวานอยู่ไสครับวัน
เมื่อวานอยู่ขอนแก่น
โอ้ เอาฝากเป็นกำลังใจได้เป็นน้องในกลุ่มปิดนะครับเด้อ ภาพสวยๆจากทีมงานบ่าวผู้ไทยครับ ใจเกินร้อยสตูดิโอครับมื้อนี้ คิดเห็นตอนเป็นเด็กน้อยแล้วครับ <laughs> ไปนั่งเบื้องหน้าฮะเนาะเบื้องหน้าเบื้องหมอลำหน้าเวทีได้กี่
พอพอ เอาลงแนวนิดนึง มันอ่อนหมดได้ไป
เสียง รัด จอน เอฟ ซี เพิ่นกำลังเข้ามานะครับผมแม่นะครับ ทางยังกระชื่นพี่น้องเอ้ย มา สอนพี่น้องเฮาให้การสนับสนุนครับ ทีมงานสาวน้อยครับมื้อนี้โอ้ยเห็นอีพ่ออีแม่ได้มานั่งปูสาเบิ่งหมอลำคิดฮอดแต่เป็นเด็กน้อยเนาะครับบ่าวเต้ยแต่กี้ไปเบิ่งหมอลำนำพ่อนำแม่นะครับเดี๋ยวนี้ได้เฮ็ดการเฮ็ดงานแล้วก็บ่มีโอกาสนะครับได้ไปสัมผัสแบบนี้นะครับสุดยอดเลยโอ้ยแม่เฮานั่งปูสาดเบิ่งหมอลำ
ยังหาหมู
ยังหาหมู่ไปไสหมดล่ะ
ฮะ
ไปไสหมดอ่าเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อติดตามสาวน้อยมาหลายปีครับปีนี้ผมยอมรับเลยว่าบอสโจทุ่มครับทุ่มทุนสร้างหมอลำโอ้โห
ไทยรถแห่ครับโอ้ดูดูนี่เต้ยกิติไทยรถแห่นี่
สวัสดีครับสวัสดีสามเด้
โอ้สวัสดีโอ้เคสงามแท้อุ้ยอุ้ยเหมือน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 ตัวใหม่ได้นี่
อ <laughs>
มันโทรศัพท์ใหม่ได้นี่โอ้ยเพื่อการนี้เลย เหมือนตาชงเลยครับ ซื้อซื้ออันใหม่เพื่อการนี้เลยป๊าด
ขอบคุณเสี่ยอามนะคร
มีแต่ไทยกันัเองครับผม
บ อ่า
จะเป็นไงดังเสียเสียไง
ฝากติดตามช่อง YouTube เต้ยกิติไทยรถแห่ Official
อ่าเต้ยกิติไทยรถแห่
ปาดเสน่ห์ไหม
เป็นไงนี่
เป็นตะฟอนใส่
เวทีเป็นไงบ้างสวยไหม
เป็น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 เวทีที่อลังการมากครับผม <laughs> อลังการมาก คือบอสโจทุ่มทุนครับปีนี้ยอมยอมยอมเลยครับพ่อกันชัยมาแล้วโอ้โหสอนเวทีเพิ่นครับพี่น้องเบิ่งเปียงเฮ็ดคักเฮ็ดแน่อีหลีบอสโจเฮ็ดคักเฮ็ดแน่พุ่นน่ะบรรยากาศครับพี่น้องครับมาเบิ่งเด้อเก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะครับพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ที่อยู่ทางบ้านนะครับบ่ได้มาเบิ่งครับมื้อนี้งามงามงามสาวน้อยซอฟต์พาวเวอร์ บรรยากาศพ่อพ่อแม่แม่โอ้ยสะออนเพิ่น <laughs> เป็นจั่งใดเนาะคุณแม่เนาะ
นอนตากฝนอยู่นี่บ่น้อเนาะ
เป็นจั่งใดมาแต่ไส
ก็จั่งซี้ล่ะก็อยากเบิ่งมาแต่ไกลเนาะจ้า
เออมาแต่ไสเนาะแม่
อำเภอยางตลาดจ้า
โอ้ยางตลาดกาฬสินธุ์เนาะ
จ้า
โอ้ยสู้เอาล่ะเนาะ
จ้าก็สินั่งท่าอยู่นี่นั่งเฝ้าอยู่นี่ล่ะ
อยาก เอ อ
เอาฝนมันน่าสิเซาว่ะ
จั่งว่าอั่น
<laughs>
ย้านแต่จะมาบ่เซาซั้นแหล้ว
นั่นแหล้วย้านแต่มัน มาบ่เซาสิ อืม
เออ
ย้านแต่เบิดคืนนั่นล่ะบัดนี้
โอ้ยเนาะ
อืม
เออสงสารพ่อๆแม่ๆเด้เนาะเออ
อ่านเบิ่งอั่นนั่นอ่านเบิ่งโทรศัพท์หยังเวลาเจ้าของสิเดินทางมาแล้วสิมาถอยแล้ว
<laughs> เออ นั่นแหล้วมันได้มาแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
มันได้มาแล้วแหมสิเฮ็ดจั่งใดได้
พายุถล่มไทยหกจังหวัดว่าซั่นโอ้จะถือทั้งคุณเด้อก็บ่ฟัง
อืม ห้ามบ่ได้เนาะฝนเนาะ ฝนฟ้าห้ามบ่ได้เรื่องมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
แม่น จ้ามันก็น่ามันสิลงคักแล้วนี่
เอ้ยบัดนี้
หน้าฝนเร่ง
แม่นจักหน่อยหมดหน่อยก็หนาวเดะบัดนี้
จ้าแม่น
บัดนี้มักหมอลำเดะฝนก็ดาย <laughs>
แม่น
เอาสู้สู้เด้อแม่เด้อรักษาสุขภาพนำเด้อ
จ้า
อย่าลืมกินยาแหน่เด้อล่ะฮอดบ้านฮอดช่อง
อันนี้ก็ไข่เด้แต่ว่าดันมา
เออใจรักเนาะแม่คนมักเนาะอืมเออใจมันรักมันมักแหมห้ามบ่ได้ดอกแนวหมู่นี้ความม่วนเนาะ
จ้า
อืมอันไหนมันมีความสุขอะนั่นล่ะเนาะแม่เนาะ
แค่นั้นแล้วจั่งซี้แล้ว
อืมหาเอา
ก็สิสุกตัวมานั่งเฝ้าตากฝนอยู่นี่แหม
<laughs> สุดยอดสุดยอดอืมอืมโอ้ยผู้อั่นเพิ่นมีร่มมีจ้องมันก็ไคอยู่ <laughs> ผู้ใดบ่มีก็โอ้ยได้เอาสาดเอาเสื่อมาบังฝนพี่น้องเอ้ยเห็นใจเพิ่นอยู่เฮ็ดจั่งใดได้เนาะพี่น้องมันมักได้มาแล้วก็ก็ต้องอยู่ท่าอยู่เบิ่งล่ะครับพี่น้องสู้ฝนสู้ฝน